การแสดงชุดต่อไปครับ ตีครั้งแรกเราคุยกันว่าเราจะให้ชมเป็นชุดแรกแต่ปรากฏว่า รอคนผัดหมี่ และที่สำคัญครับเจ็บใจไปยิ่งกว่านั้น อย่าพึ่งได้ไหม ขอไปให้นมลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมา ผมก็เลยอ้าวจะลำอยู่แล้วลำก่อนได้ไหม นะ ก็เลยบอกว่าอ่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะครับนี่คือการแสดงที่พวกเรากำลังรอคอยกันอยู่ เป็นการแสดงจาก พี่ๆหมู่3กับหมู่16ครับ การแสดงชุดนี้ เป็นการเต้นระบำลำซิ่งโดยคณะลำซิ่งปฐพีสะเทือน
บุญนะไม่มีขายอยากจะได้ก็ต้องทำเองตามพ่อตามแม่ไปวัดอาว่าตามพ่อตามแม่ไปวัดเดี๋ยวพระท่านจัดให้เราเอง บาปบุญท่านบอกมีจริงเพื่อนชายหญิงมารีบทำบุญทำบาปจิตใจว้าวุ่นถ้าได้ทำบุญแล้วสบายใจ สวรรค์นั้นอยู่ในอกนรกนั้นอยู่ในใจ สวรรค์เย็นช่ำชื่นใจนรกนั้นใจเผาไหม้เราเอง บุญนะไม่มีขายอยากจะได้ก็ต้องทำเองตามพ่อตามแม่ไปวัดอาว่าตามพ่อตามแม่ไปวัดเดี๋ยวพระท่านจัดให้เราเอง ทำบาปต้องตกกระทะร้อนนะจะเหมือนปลาต้องโก ทำบุญและแสนที่ก็ได้ขึ้นสวรรค์ใหญ่โตอะไรเหลือก่อนนอนจำให้ขึ้นใจไม่อยากฝันร้ายต้องสวดมนต์ไหว้พระกราบพ่อแม่ด้วยนะจ๊ะ Pantree Tiwthong พระประจำบ้านเราเองเอ้าบุญนะไม่มีขายอยากจะได้ก็ต้องทำเองตามพ่อตามแม่ไปวัดอาว่าตามพ่อตามแม่ไปวัดเดี๋ยวพระท่านจัดให้เราเอง บุญนะไม่มีขายอยากจะได้ก็ต้องทำเองตามพ่อตามแม่ไปวัดอาว่าตามพ่อตามแม่ไปวัดเดี๋ยวพระท่านจัดให้เราเอง บาปบุญท่านบอกมีจริงเพื่อนชายหญิงมารีบทำบุญทำบาปจิตใจว้าวุ่นพอตายทำบุญแล้วสบายใจ สวรรค์นั้นอยู่ในอกนรกนั้นอยู่ในใจ สวรรค์เย็นช่ำชื่นใจนรกนั้นใจเผาไหม้เราเอง บุญนะไม่มีขายอยากจะได้ก็ต้องทำเองตามพ่อตามแม่ไปวัดอาละวาตามพ่อตามแม่ไปวัดเดี๋ยวพระท่านจัดให้เราเอง ทำบาปต้องตกกระทะร้อนนะจะเหมือนปลาต้องโก ทำบุญและแสนจะก็ได้ขึ้นสวรรค์ใหญ่โตเหลือก่อนนอนจำให้ขึ้นใจไม่อยากฝันร้ายต้องสวดมนต์ไหว้พระ กราบพ่อแม่ด้วยนะจ๊ะท่านเปรียบเป็นพระประจำบ้านเราเองเอ้าบุญนะไม่มีขายอยากจะได้ก็ต้องทำเองตามพ่อตามแม่ไปวัดอาละวาตามพ่อตามแม่ไปวัดเดี๋ยวพระท่านจัดให้เราเอง
นี่แหละครับโอ้โหแต่ละคนนี่มีรางวัลการันตีทั้งหมดเลยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับโพสท่าถ่ายรูปกันก่อนนะครับ นะถ่ายรูปเข้ามาชิดๆกันหน่อยนะครับให้พักเหนื่อยนิดนึงเดี๋ยวเราจะขออนุญาตสัมภาษณ์ฮะแต่ละคนที่ผมบอกว่ามีรางวัลการันตี นางงามมะขามป้อมปีล่าสุดเป็นของพวกเธอครับ <laughs> ดีนะบอกแซวได้แซวได้วันนี้สวยเต็มที่นะครับเราพอจะสังเกตได้นะครับว่าใครกลับไปผัดหมี่มา สังเกตที่ความมันที่ปากครับ ยังไงล่ะฮะ ทั้งหมดที่ยืนอยู่ตรงนี้ พี่ป้านะอาของใครก็มาดูเอาเองนะครับติดต่อขอรับได้ที่หลังเวทีเลย อายุรวมกันเนี่ยสุโขทัยตอนต้นเลยนะครับ อีกไม่กี่วันเราจะจดทะเบียนขึ้นเป็น ของดีเมืองด่านขุนทด หาไม่ได้นะครับโอกาสดีๆแบบนี้ที่พวกเราจะได้มารวมกันทำกิจกรรมนะฮะยิ้มยิ้มสวยๆครับยิ้มยิ้มสวยๆนะฮะ แหม <laughs> ไม่ใครแซวนะฮะยิ้มมากหน้าเป็นอะไรฮะ <laughs> แหมเขาสาวน้อยทั้งนั้นแหละนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับในแต่ขออนุญาตตัวแทนสัมภาษณ์ตรงนี้สักหนึ่งท่านนะฮะสัมภาษณ์ตรงนี้ใกล้ๆหน่อยนะฮะสายไมค์ถึงไหมเอ่ยมามา อะไรกันครับ มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า <laughs> มานี่ทางนี้คนหนึ่งครับขอตัวแทนนะครับสวัสดีครับคุณพี่อะไรครับ
กรัญญากรมขุนทศค่ะ
คุณพี่สรัญญาหรือชื่อเล่นว่า
พุนจ้ะ
ปกติแล้วทำอะไรอยู่ครับ
ขายน้ำพริก
ขายน้ำพริกอยู่ตรงไหน
อยู่ในบ้านค่ะ
บ้านอยู่ตรงไหนครับ
บ้านจันทร์ค่ะ
อยู่บ้านจันทร์ใช่ไหมฮะ
ขายน้ำพริกอยู่สี่แยกค่ะ
อยู่สี่แยกเลยโอ้โหมือตำน้ำพริกเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับการแสดงชุดนี้
คิดว่าดีที่สุดเลยค่ะเพราะซ้อม3 วัน
3 วันได้ขนาดนี้ ไม่ปรบมือหน่อยเหรอครับ แหมแล้วถ้าซ้อมกันปีหนึ่งจะขนาดไหน เห็นไหมฮะแล้ว กิจกรรมการแสดงที่มาในวันนี้รวมตัวกันยังไงครับแล้วมากันด้วยใจ แล้ววันนี้รู้สึกยังไงกับที่ได้มีโอกาสมาร่วมทอดกฐินครั้งใหญ่ในครั้งนี้ครับ
ดีใจมากเลยค่ะ อย่างแรกก็คือได้ทำบุญร่วมกับคุณหมอ ได้ทำบุญเพื่อได้เงินเข้าหมู่บ้าน ซื้อที่ดินให้วัดค่ะ ดีใจมากเลยเลยค่ะ
และการที่มารำในวันนี้คิดว่าจะสามารถเรียกนะฮะเงินบริจาคทำบุญกฐินเข้าสู่วัดได้มากแค่ไหนครับกับการแสดงชุดนี้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจเกินร้อยค่ะ
มามั่นใจเกินร้อยไปแล้วเนี่ยตอนนี้ยังมีกองกฐินนะฮะชุดใหญ่ซึ่งจะเรียนเชิญให้ทุกท่านเนี่ยนะฮะถ้ายังไม่ได้ทำบุญนะอยากจะมีโอกาสทำบุญก็สามารถที่จะมาทำบุญนะฮะในการซื้อนะกฐินกองนี้ได้นะครับร่วมทำบุญกฐินสามัคคีกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะจากไปตอนนี้นะฮะก่อนที่จะพูดคุยกันนะรับการแสดงอีกชุดต่อไปอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวอำเภอด่านขุนทดบ้างครับ
ก็ อยากขอให้ช่วยทำบุญนะคะ เพื่อจะได้ซื้อที่ดินให้วัดให้มากขึ้นค่ะ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะเนี่ย
อันนี้มาด้วยกันค่ะ
มา
หลงฝูงมาค่ะ
อันนี้ฝูงหรือโขงครับ เชิญทางนี้ครับสวัสดีครับ มาตามหาใครหรือเปล่าครับ
มาตามหาแม่ครับ
แม่อยู่ไหนครับ
<laughs> ก็แม่
อ๋อแม่ทั้งหมดเลย
บ้านจันทร์
แล้ววันนี้อยากจะพูดอะไรเชิญฮะ
อ๋อ ตื่นเต้นนะ
อ๋อ
ยังไม่เคยพูดเลยอ่ะ
ที่ออกมายืนข้างหน้านี้จะบอกออกมาว่าตื่นเต้น ใช่ไหมฮะ นี่เป็นการแสดงที่ซ้อมมานานแค่ไหนแล้วเป็นคนครูนำทีมรำหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อไม่ได้เป็นครับแต่ว่าก็ซ้อมมาพร้อมกันประมาณ ได้อาทิตย์แล้วครับ
สวยงามมากวันนี้ แต่งออกมาได้คิดว่าสวยแค่ไหนครับ
ก็เต็มร้อยอ่ะ
เต็มร้อยนี่คือน้ำหนักเหรอครับ
อ๋อน้ำหนัก80กว่าอยู่
เองนะครับใช้คำว่า80เอง นะครับไงขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
มีอะไรจะสัมภาษณ์ผมไหมฮะ
อ๋อ <laughs> ไม่อ่ะ
อ้าว
มีแฟนแล้ว
อ๋อมีแฟนแล้วด้วย มั่นใจมากนะครับ รุ่นนี้ยังได้แฟนแล้ว คนอื่นที่นั่งๆอยู่ตรงนี้ผมว่าหาง่ายเลยครับ ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวยงามมากๆเลย